โรมบทที่ 16 ข้าพเจ้าขอแนะนำพี่น้องหญิงของเราไว้กับท่านทั้งหลาย คือฟอยเบ ซึ่งเป็นผู้ปรนนิบัติในคริสตจักรที่อยู่ในเมือง เกงเครอาย ขอให้ท่านรับนางไว้ในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า ตามที่สมควรแก่วิสุทธิชน และให้การช่วยเหลือนาง ในทุกสิ่งที่นางต้องการ เพราะนางนั้นได้ช่วยอุปการะคนทั้งหลาย รวมทั้งข้าพเจ้าด้วย ขอทักทายมายังปริสกิล่า และอากูล่า ผู้ร่วมงานของข้าพเจ้าในพระคริสต์เยซู ผู้ได้เสี่ยงชีวิตของเขาเพื่อป้องกันชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอขอบคุณเขาทั้งสอง และไม่ใช่ข้าพเจ้าคนเดียว แต่คริสตจักรทั้งหลายแห่งชาวต่างชาติ ก็ขอบคุณเขาด้วย และขอทักทายมายังคริสตจักรที่อยู่ในบ้านเขาด้วย ขอทักทายมายังเอปายเนโตที่รักของข้าพเจ้า ผู้เป็นผลแรกในมณฑลอาเซีย ที่ถูกมอบไว้กับพระคริสต์ ขอทักทายมายังมาเรียผู้ได้ตรากตรำมากมายเพื่อท่านทั้งหลาย ขอทักทายมายัง อันตโรนิโกและยูเนีย ผู้เป็นญาติของข้าพเจ้า และได้ถูกจองจำร่วมกับข้าพเจ้า เขาเป็นคนมีชื่อเสียงดีในท่ามกลางพวกอัครทูต และได้อยู่ในพระคริสต์ก่อนข้าพเจ้าด้วย ขอทักทายมายัง อัมปรีนาโตที่รักของข้าพเจ้าในองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอทักทายมายังอุระบาโนผู้ร่วมงานของเราในพระคริสต์ และสัตตคูสที่รักของข้าพเจ้า ขอทักทายมายังอเปเลส ผู้ที่ถูกทดสอบ และได้รับการรับรองแล้วในพระคริสต์ ขอทักทายมายังคนเหล่านั้นที่อยู่ในบ้านของอาริสโตบูโล ขอทักทายมายัง เฮโรดิโอนญาติของข้าพเจ้า ขอทักทายมายังคนเหล่านั้น ผู้อยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งอยู่ในครอบครัวของนารากิโซ ขอทักทายมายังตรุไฟนาและตรุโฟซาผู้ตรากตรำในองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอทักทายมายังเปราชีตผู้เป็นที่รัก ผู้ได้ตรากตรำมากมายในองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอทักทายมายังรูโฟผู้ถูกเลือกสรรไว้แล้วในองค์พระผู้เป็นเจ้า และมารดาของเขา ซึ่งเป็นมารดาข้าพเจ้าด้วย ขอทักทายมายังอสุนกริโต ฟาเลโคน เฮระเม ปาโตรบา เฮระมา และพี่น้องทั้งหลายที่อยู่ด้วยกันกับเขา ขอทักทายมายัง ฟิโลโลโค ยูเลีย และเนเรอัสกับน้องสาวของเขา และโอลุมปากับบรรดาวิสุทธิชนที่อยู่ด้วยกันกับคนเหล่านั้น จงทักทายกันและกันด้วยการจูบอันบริสุทธิ์ คริสตจักรทั้งหลายของพระคริสต์ ขอทักทายมายังท่านทั้งหลายด้วย พี่น้องทั้งหลายบัดนี้ข้าพเจ้าขอวิงวอนท่าน ให้คอยจับตาดูคนเหล่านั้นที่ก่อการแตกแยก และทำให้ผู้อื่นสะดุด ซึ่งเป็นการผิดจากคำสอน ซึ่งท่านได้เรียนไว้แล้วนั้น และให้หลีกห่างจากคนเหล่านั้น เพราะว่าคนอย่างนั้นไม่ได้ปรนนิบัติพระคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา แต่ได้ปรนนิบัติท้องของตัวเอง และได้ล่อลวงคนซื่อให้หลงด้วยคำอันรื่นหู และวาจาสอพลอของตน การซึ่งท่านทั้งหลายได้เชื่อฟัง ก็ได้เลื่องลือไปถึงคนทั้งปวงแล้ว ดังนั้นข้าพเจ้าจึงมีความยินดีเพราะท่านทั้งหลาย แต่ข้าพเจ้าใคร่ให้ท่านมีสติปัญญา ในการดีและไร้เดียงสาในทางที่ชั่ว และไม่ช้าพระเจ้าแห่งสันติสุขจะทรงเหยียบซาตานให้ยับเยินลงใต้ฝ่าเท้าของท่านทั้งหลาย ขอให้พระคุณขององค์พระเยซูเจ้าของเราสถิตอยู่กับท่านทั้งหลาย ติโมเธียวผู้ร่วมงานของข้าพเจ้า และลูกิโอ และยาโซน และโซซิปาโตร ญาติของข้าพเจ้า ฝากทักทายมาอย่างท่านทั้งหลายด้วย ข้าพเจ้าเตระเตียวผู้เขียนจดหมายฉบับนี้ ขอทักทายมายังท่านทั้งหลายในองค์พระผู้เป็นเจ้า คาโยเจ้าของบ้านผู้ต้อนรับข้าพเจ้าและต้อนรับคริสตจักรทั้งหมด ฝากทักทายมายังท่านทั้งหลาย เอรัสโตสมุหบัญชีของเมือง และกูอาระโตผู้เป็นพี่น้อง ฝากทักทายมายังท่านทั้งหลาย พระเจ้าผู้ทรงสามารถเสริมกำลังให้ท่านทั้งหลายมั่นคง ตามกิตติคุณของข้าพเจ้า คือตามการประกาศเรื่องพระเยซูคริสต์ตามการเปิดเผย ข้อลับลึก ซึ่งได้ถูกปิดเงียบไว้เป็นเวลาหลายยุคสมัยมาแล้ว พระเจ้าผู้ทรงสามารถเสริมกำลังให้ท่านทั้งหลายมั่นคง ตามกิตติคุณของข้าพเจ้า คือตามการประกาศเรื่องพระเยซูคริสต์ตามการเปิดเผยข้อลับลึก ซึ่งได้ถูกปิดเงียบไว้เป็นเวลาหลายยุคสมัยมาแล้ว แต่มาบัดนี้ได้เปิดเผยให้ปรากฏแล้ว และทรงชี้แจงให้ชนชาติทั้งปวง เห็นประจักษ์โดยคำเขียนของพวกผู้เผยวจนะ ตามซึ่งพระเจ้าองค์นิรันดร์ได้ทรงบัญชาไว้ เพื่อเขาจะได้เชื่อฟังหลักความเชื่อ ขอให้สง่าราศีจงมีแด่พระเจ้าผู้ทรงพระปัญญาแต่ผู้เดียว โดยพระเยซูคริสต์สืบๆไปเป็นนิจ อาเมน